สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะที่เชื่อายนะคะก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องคำที่ประวิสัญนีและคำที่ไม่ประวิสัญนีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยะคะ่ะว่าความแตกต่างระหว่างคำทั้งสองประเภทน,นี้นะคะมีความแตกต่างย่างไรไปเรนเลยค่ะ คำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีประวิสัญชนีนั้นคือมีสาระกะ,ะ,ะทิอยู่ในกระท่ะจะเอามาราดไปผัดกระปูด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 ูแล้วมันออกเสียงอ่ะอะมองไปจะสาระ,ะ ชนชีมองไปจะสาระอะนั่นแหละคือประวิสันชนี ชมองไปจสรระะะออนคืวิสัสดีครับวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีกันนะครับต่อไปเรามาดูคำต่อไปนี้ได้ครับ เพราะตอนท้ายจะมีคำถามกะเพราคะน,น้าชนีทะเล มาลิจากตัวอย่างทั้งห้าคำน้องๆจะเห็นว่าทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญนีชัดเจนน้องๆลองทายสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่าคําที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคําประวิสัญน,นีครับคําประวิสัญน,นีคือคําที่ประสมด้วยส,สระอะโดยมีรูปประวิสัญน,นีปรากฏให้เห็นชัดเจนเวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียงเช่นกระจกออกเสียงว่ากระ โจกน้องๆลองออกเสียงตามเลยครับกระจกกระทะออกเสียงว่ากระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับกระทะกะลำปลีออกเสียงว่ากะล่ำปลีคนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับกละลำปลี มระออกเสียงว่ามะระมาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับมระรู้จักคำที่ปร่าวิสัชนีแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆก,กันนะครับยิงคำที่เป็นคำาปราวิสัชนี เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้วเรามาดูคำต่อไปนี้กันบ้างนะครับชบาจมูกทนายอังง่น วิทยุจากตัวอย่างทั้งห้าคำน้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับเก่งมากครับทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะคนเก่งลองบอกอีกทีสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร หมดเวลาแล้วเลยครับมาดูเฉลยกันเลยคําที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคําที่ไม่ประวิสัญน,นีครับคําที่ไม่ประวิสัญน,นีคือคําที่มีตัวอักษรออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปประวิสัญน,นีปรากฏให้เห็นเวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียงเช่นทหารออกเสียงว่า ทะหานถนนออกเสียงว่าทะถนนฉลามออกเสียงว่าฉลามขนนออกเสียงว่าขนุน มะเล็ดออกเสียงว่ามะเล็ดเรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับท้หารถหนนชะหลาม ข่หนุนมะเล็ดรู้จักกับคำที่ไม่ประวิสัณนีแล้วน้องๆลองเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ดูนะครับวิ่งชนคำที่ไม่ประวิสัณช์นี なるほど。<music> <music> ใช้เดียวตอนเพราะเราคู่กันจงเลือกคำต่อไปนี้ลงในตะกร้าคำที่ปราะวิสัญชนีและคำที่ไม่ปราะวิสัญชนีให้ถูกต้อง <Das que ath ie> เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำประวิสัญญีกระเพราเป็นคำที่ประวิสัญนญนีเพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญญีทะเลเป็นคำที่ประวิสัญญีเพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญญีมะลิ เป็นคำที่ประวิสัญญีเพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญญีกระจกเป็นคำที่ประวิสัญนีเพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญญีมระเป็นคำที่ประวิสัญญีเพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญญีคำที่ไม่ประวิสัญญีทหารเป็นคำที่ไม่ประวิสัญญี พราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะฉบาเป็นคำที่ไม่ประวิสัญนีเพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอฉลามเป็นคำที่ไม่ประวิสัญนีเพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอวิทยุเป็นคำที่ไม่ประวิสัญนีเพราะออกเสียงเหมือนมีสระอแต่เวล,ลาเขียนไม่ loaded, ออม,มีสระอขนุน เป็นคำที่ไม่ประวิสัญน,นีเพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะรู้จักกับคําที่ประและไม่ประวิสัญน,นีแล้วน้องๆอ,อย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับสำหรับ การบ้านในวันนี้นะคะที่เชื่อต่ายนะคะก็จะให้ซิเดนนะคะทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะในหน้าที่66และ67นะคะเป็นจำนวน2หน้านะคะอย่าลืมทำกันนะคะเด็กๆ See you again ค่ะบ๊ายบายค่ะ